ครับ ด้านในนั่นเลยครับมีระบบจำลองให้ดูหลายส่วนนะครับ
ค่ะ
อย่างตรงนี้จะเป็นจอแสดงสถานะนะครับ การติดต่อกับ ห้องปฏิบัติการส่วนอื่นๆของยานนะครับรวมถึงสถานะของยานด้วยครับว่ามีสภาพสมบูรณ์หรือเปล่า การสื่อสาร
อืม
กับภาคพื้นดินเป็นยังไงบ้างนะครับผม
อืม
แต่ว่าเราไม่สามารถเอาระบบจริงให้ดูได้
จริง <laughs> อันนี้จำลองให้เห็นใช่ไหมคะ
<laughs> ต้องจำลองไปกัน ใช่ครับจำลองครับผม
อืมอันนี้พอเราขึ้นไปมันก็จะเห็นภายนอกของไอ้นี้แบบนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับผมอ๋อแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ภาพรวมมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นนะเราก็จะเห็นแค่บางส่วนของโลกหรือของดวงจันทร์ครับผมเพราะว่าเราโคจรอยู่ในแค่
อ๋อ ค่ะ อืม
ภาคแค่ภูมิภาคเดียว
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
โอเค